นี่นะครับผมก็อยู่ริมทางรถไฟสายมรณะนะครับ สายกาญจนบุรีน้ำตกที่แยกออกจากหนองปลาดุกนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นอดีตสถานีบ้านโป่งใหม่นะครับ นี่ครับก็ยังมีอาคารบ้านพักอยู่ นี่นะครับมาเจอ ซากรางรถไฟนะครับ เป็นรางขนาดเล็กกว่าที่เคยเห็นมากเลยนะครับ ว่าตอนนี้ทางรถไฟทั่วประเทศนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นรางมาตรฐานขั้นต่ำร้อยปอนด์หมดแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมทางแยกสายย่อยๆนะครับ ก็จะเป็นรางร้อยปอนด์หมดแล้ว ทางประธานนะครับ ก็จะมีแค่ทางหลีกบางสถานีที่ยังเป็นแปดสิบปอนด์ ปนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็มีน้อยลง รวมถึงทางคู่นะครับที่ จะไปเป็น ยู ไอ ซี ห้าสี่นะครับ หรือประมาณร้อยสิบปอนด์ ร้อยแปดกิโลกรัมต่อรางนะครับ แต่รางขนาดนี้ดูเล็กกว่าที่เคยเห็นมากเลยนะครับ ถ้าประมาณด้วยสายตานะครับ ก็เดาว่า น่าจะเป็นราง หกสิบปอนด์หรือเจ็ดสิบปอนด์นะครับ อันนี้ผมเดานะครับ เพราะพอดีมันเก่ายังขึ้นสนิมบังนะครับ หาเนมเพจไม่เจอ ถ้าเป็นรางขนาดนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นราง ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ อาจจะเป็นรางที่ใช้ ใน สมัยตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นมาสร้างทางรถไฟเลยนะครับ ในบริเวณที่ อดีตสถานีบ้านโป่งใหม่ครับ ก็ขอถ่ายภาพเก็บไว้เป็น ที่ ระลึกก่อนแล้วกันนะครับ ข้อมูลมาเพิ่มนะครับ เห็นว่าเป็นราง ที่เคย เตรียมมาเปลี่ยนนะครับ กับเสาโทรเลขเนี่ยครับ ก็เป็นรางเก่านะครับ ที่ เล็กไปแล้วครับเลยอยู่ในสภาพหมดอายุแล้วก็ จะถูกเอามาใช้งานเป็นด้านอื่นนะครับ อันนี้ก็คือ เคยเอามาใช้เป็นเสาโทรเลขนะครับ แล้วก็ถูกเปลี่ยนออกมา แหมตอนแรกนึกว่าเป็นรางสมัยสงครามโลกสี่นะครับ